ตดบ่มีการเอาไม้ไปใส่ยังสิ โอ๊ย
มึงเป็นหยังแม่งกับกูแท้มึงเป็นหยังเออกูมึงกินมันเป็นหยัง
เอ้า
มึงดิ
เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ มาแล้วครับพี่น้องปลาคอใหญ่มาหอดแล้วเมื่อนี้พอเยี่ยมไปซื้อ ปลาช่อนใหญ่ธรรมชาตินะครับทุ่งกุลาร้องไห้ของเรานี่ครับผม เดือนหน้าเอ้ยเดือนนี้มันบ่ลูกงานปลาไหลนะครับไออำเภอชุมพลบุรีบ้านเฮา
นั่นนี่ วันที่ยี่สิบเอ็ด
ก็อ่ายี่สิบเอ็ดนี่ครับนี่นี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยครับผม
โอ้ย
ปลาคอใหญ่พอ
หยัง
มาเคลียร์เห็นหยังเดี๋ยวนี้
เยี่ยม
เฮียหยัง
เคลียร์ดินงอยงอยอยู่เว้ย
กูซื้อไม่กินหรอกเดี๋ยวกูซื้อไม่กินกูซื้อไม่กินหรอกอันนี้อยาก
นั่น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  นี่ เบิก ถ่ายคลิปเจ้าของกลางปลาเข็งติดอยู่ไหนอยู่ไหม
อันนั้นนั่นนี่ คนสกปรกปานนั้นนี่หลายก็ยังไปหมักมันอยู่ พี่น้องเอ้ยฟังไม่เด้อนี่ คนจังสี่เนี่ย ขึ้นยากอยู่ดอกว่าพอเยี่ยมสิเอาเนี่ยมัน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 คนที่แบบบ่นี่ไหมครับแต่ว่า คือว่าล่ะครับเนาะลูกสาวผมก็มักคนสกปรกมักคนสกมกแบบนี้แหละครับเนาะมักคนโสโครกมักคน
เมื่อวานอาบน้ำอยู่ตั้งแต่ว่าเมื่อวาน
เออคนโสโครกคนสกปรกคนเลือดเลือดคนอันลาด
อันนี้เรื่องจริงว่าท่านอาบน้ำ
ไอ้คนทุเรศคนอเฟศอยู่หม่องเดียวกันครับผมผมคนหนาใหญ่กองเพี้ยน
เอาไป เอาละอยากกินเลยนะ
อ่ะสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับพ่อเยี่ยมแฟนเพจมา
โอ้ย มาตดบ่มีการเอาไม้ไปใส่ยังสิ โอ้ย สันดานนี่สิเนาะ เอ๊ะ โอ้ยเขาต้อง
มึงมึงมึงมาตดใส่เงี้ยใส่ไหมเห็นบ่ลูกกูน่ะเห็นบ่ใส่พ่อมึง
ว่าหันเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุครับมีปัญหา
เออเสด็จหยังกับกูนี่ละกะถีบมึงไปถือลูกสาวกู
เฮ้ยเจ้าเห็ดด้วยเขาไม่ได้เห็นไหม
กับผู้ใดบอกมึงจังลีจังไล่ไปตดใส่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไอ้จืดเข้ามาไอ้จืดไอ้จืด
ยัง
มามา มากินปลากันไหมนั่งนั่งนั่ง
ยังอ่ะยังคือ
โอ้ย
ไม่
คือได้ไปถือตากันยัง
มัน
มันบ่คือบักฮานี่
มันเกิด
มึงไปตดแม่นบ่เริ่มต้นน่ะ
ตดทีเดียวแล้วยันหอยแล้วสิยันหอยได้ไปถือตา
ต้นเหตุเลย ต้นเหตุมึงไปตดแม่นบ่
มาพี่น้องปลาคอไงเหมือนอารมณ์นึกฟาดจักบาทสำ
อืม
นี่
เร็จล่ะ
แล้วก็ถือตาข่อยอีกได้ป่ะนี่
บักภาคเอ้ย
บ่มีคนเข้าได้ป่ะนี่ บ่มีคนเปลี่ยนเลย
ห่วย มาพี่น้องสุภูสุคนครับมากินปลาคอไงแปะสะปลาคอไงครับผมแม่นุชเป็นคนย่างเนาะครับนี่ นี่กินตัวนี้ก่อนครับ
มันสุกบ่นี่
สุกกินทางหางก่อนลูก
ใส่ใส่อยู่ใส่
ใส่ยุบทางพี่ ใส่ยุบทางพี่
นี่คอยจ้อง
เขาว่าเด็กหน่อยกินบ่ได้มันดื้อมันมึนนี่
มุ้ยมึนกันสิย่อมแล้วไป
มันมึนใส่ไงกินข้าวเลยมันบ่แซ่บดอกอย่างนี้
อุ้ย ปาด
มึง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 จะพึ่งเอาใส่ มันหนาวนะหนาวนะ
อุ้ยหนาวกันสิห่มมาห่มดอก
โอ้ย ลูกกูบ่เข้าได้บัด
แต่ใครใครกูขอ้
ใครใคร โอ ยใคร ใครมันไงเลยวะกูน่ะ
วิ มึงเดียวเลย
ใครกูก็ถีบทั้งสองในบันใครได้บันกูก็ได้สิแตกบ่เนี่ย
เจ้าบ่เอาแม่เจ้าหางแม่เนื้อเนื้อแม่ค่อย
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวกูเอาเอง อือหือแซ่บน้องมันเยี่ยมกันครับ แซ่บแซ่บสักใคร
เสื้อมึงก็จงไว้กูแน่
บุญใหญ่ก็ห้ามกิน
อุ้ย
อือแซ่บน้องแซ่บ ไอ้กี่โมงเลย
กูก็ได้กินบ่เยอะ
โอ้
อุ้ยบังกันนี่แม่
มึงเหมือนเลยว่ะ
มึงพี่น้อง ปลาคอใหญ่ครับผมปลาคอใหญ่นี่
หมาใส่บุกยาง
ปลาก้อน
โอ้เนื้อเนื้อหวานหวานครับ
อันมันถือปลากินครับปลามันไหน
มึงมึงพี่น้อง เนื้อหวานหวานพี่น้องมา
พันพันก่อน
นี่ครับผม สวนเดี๋ยววะ
นี่ซ่อน นี่นี่
มาพี่น้อง
โอ้ไข่บุกไข่เหล่าหมดเลยว่ะไข่บุกยางไงไหม
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ คนจังลีจังไล่คนบ่อนี่มึง
โอ้
อือหือ
มึงมึงพี่น่ะ
อู้เนื้อคือเด้งดีเถอะ
มึงพี่น่ะอุ้ยสุดสนในหนาดบ่มีมึงบอกก็พี่น้อง อือหือ
อืมแซ่บ
หมดใจกู
โอ้
อืมใคร
มาคุย
แบ่งเงินเอาสองคน
อือหือแซ่บแซ่บ
เอากูไม่ได้สิแตกเลยตีใครมาเนี่ยสู้ไอ้กูแดกแน่ อย่าเพิ่งไปจกปานนั้น นี่แม่กินหางนี่แม่
หางแม่เจ้าแม่เนื้อเนื้อนี่แม่เจ้าบ่เอาบ่เนื้อเนื้อ
เว้ย
เนื้อเนื้อเนื้อ
แม่ อุ้ย
แซ่บ
อุ้ยบักนี่แม่มึงก็กินเนี่ยดีๆนะเป็นอย่างมึงก็ล่ามไปตัวทีบเนาะ กูซื้อมาดินี่
บอก
ซื้อก็ทราบแล้ว
เว้ย
สื่อกระซังเนาะคอยกิน
ปากกูดิ
เอาปลาเจ้าบ่ได้ว่าปลาหอยนั่น ปลาเจ้าคอยกินบ่ได้บ่
แต่มึงเห็นลูกสาวกูเก็บกับแห้งเหรอเด้อมึงอยานะเด้อมึงอยาเด้อ
ไผเฮ็ด ไผเฮ็ด
มึงให้กูได้โมโหเด้อถ้ากูมีน้ำโหนี่มึงขึ้นนะมึงอยานะ
คนละลงบ่ได้คือลิงนะครับ
<laughs> เบี้ยง
หืม
โอ้ย
หืมบ่กล้าลงเนาะ
การตก
อืม
อืม พี่น้องมึงใส่ปาก แต่ว่าพยายามไม่ค่อยกินไปไหนเนาะครับเนาะมัน
อือหือแม่นแม่นครับ
อืมมันคล้ายๆสีดวง เนี่ยสีดวงมันบานจังสิ
โอ้
เอาเพิ่ง
กระสร้างกินคือเก่า
บักฮานี่บ่สนเลยว่ะ
รู้บางห้านี่มันลากใส่มันนั่นเดี๋ยว
เปิด <laughs>
นะครับพี่น้องเนาะ
เอิ้มอยากเห็นอันนั้นบ่
สามดอก เออเห็นยังกันนี่ครับ แบบดิ้น
ลิ้นที่ดวงนะ
อืม
ได้ไปขี่วะ
มักสกปรกทั้งสองพี่น้องเอ้ย
มันสกปรกผู้ใด
บ่เฒ่ากับลูกเคยหน่อยคือกันครับ
อืม
มักสกปรก
ขี่กลางดิ
<laughs> จีกากับเกาใส่กันเลย
หืมเมื่อแล้วเห็นตัวมันเอาใส่ปากไว้เงือกอยู่
นี่นี่นี่
โอ้ นี่มึงพี่น้องมันมันบอกอีดีเลยมันบอกอีดีอันนี้คือสกปรกทั้งสองเลยเลย โอ้
มึงยังจะกินต่ออีกอ่ะ
สกปรกทั้งหมดอ่ะแล้วเคยมึง
มึงยังมึงกินอีก
มึง มึงนึงก็เจ๊กี่โมงก็โอ้
ตีนกูนะ กากนะ
เหี้ย
อืมมานั่งใกล้ๆกัน
มันเยอะไปเลยกูเยอะไปแล้ว
อย่ามามึงย้อนหนัง
โอ้ยโอ้
มึงเข้ามาใกล้ๆกูนี่
ย
เออ
โอ้
มึงขี่กาเป็นเกือบเป็นเกือบอยู่
นี่มันอันนี้เป็นขวยเนาะ
โอ้ยเบิ่งติดเสือเลยขาวจุมบูนอยู่
โอ้
พี่น้องแซ่บด้วยครับผม
อืม
ไม่กินน้ำกันนะครับ เป็นหยังเดี๋ยวนี้มันก็นี่แม่
เอาลง
เอากูเอากาดบ่ได้ตี
บ่ได้
มันเป็นหยัง
เออ
อืม
เฮ้ย
มันบ่ได้
มึงก็เป็นหยังแม่กับกูแท้มึงเป็นหยังเฮ้ย
มึง
มึงกินมันเป็นหยัง
มึง ตีกันแล้วโอ้
เออ
เหลืองก็ยังนอน
มึง มึงเอ้า
มึงตี
เป็นหยัง มันเป็นหยัง ไง
มึงของมึงของกินน้ำมันเห็นมึง
มึงมามึงมามึงกับกู
มึงมึง